สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กสั่งพักงานนักร้องในค่ายคนนี้ เพราะสาเหตุมาจากสิ่งนี้ ปาดแม่นพักงานผู้ใดน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับที่ผ่านมานะครับกะทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้ออกมาโพสต์เฟซพี่น้องนะครับผ่านเฟซของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บริษัทเห็นความเหมาะสมแล้ว ให้ศิลปินพักออกงาน เพื่อพักเสียงให้ดีขึ้น นะครับ ตามกำหนดวันระหว่างแปดมกราคมก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องมื้อแรก ถึงสิบสองมกราคมหนึ่งท่านนะครับ นั่นก็คือก้องวายุนะครับ จึงเรียนมาเพื่อให้เพื่อนๆทราบนะครับก็คือว่าง่ายๆพี่น้องนะครับที่ทางบอสบิ๊กให้ก้องวายุพักงานเพราะว่าสาเหตุแบบนี้ครับก็คือว่าทางน้องก้องวายุนะครับพี่น้อง เสียงเพิ่นหายพี่น้องนะครับก็คือว่าเดินสายรับงานมานี่คือสิบเอ็ดเดือนเต็มๆพี่น้องนะครับแต่ว่าเสียงเพิ่งมามีปัญหาก็คือเมื่อวานนั่นแหละครับก็คือน้องน้องก้องวายุบ่มีเสียงเลยประมาณเนี่ยพี่น้องก็คือเสียงหายนะครับทางบอสบิ๊กก็เลยพิจารณาแล้วนะครับก็เลยเห็นเหมาะสมนะครับเห็นสมควรนะครับให้พักงานก่อนช่วงนี้ก็คือ ให้พักงานตั้งแต่มื้อนี้นะครับวันแรกก็คือวันที่แปดถึงวันที่สิบสองนะครับพี่น้องเพื่อให้ทางก้องวายุนะครับไปรักษาเสียงนะครับให้ให้มันดีขึ้นประมาณนี้พี่น้องก็คือเพื่อว่าให้ไปรักษาตัวนั่นแหละครับเพราะว่าน้องก้องวายุเสียงไม่มีเสียงหายนะครับบ่แม่นว่าจากประเด็นนี้อย่างนี้พี่น้องนะครับก็คือให้พักงานเพื่อไปรักษาตัวไปรักษาเสียงให้หายดีประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีทาง เอฟ ซี นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องนะครับหลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับเป็นห่วงนะครับซึ่งท่านแรกนะครับท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เดือนหน้าคิวเต็มนะครับว่างแค่สองวันเอาสู้สู้สู้เด้อลูกไก่พ่อไก่นะครับเดือนหน้านี่งานเต็มเหมือนกันนะครับ แล้วท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่า น้องเดินสายทุกวันแล้วน่าจะโดนน้ำค้าง น้องก็เลยพลังเสียงหายสู้ๆนะก้องวายุถ้าเสียงเขาไม่ดีนะครับต่างประเทศคงจะไม่จ้างไปอีก เราชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่ส่วนตัวนะคะนะครับท่านนี้ก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกว่าชื่นชอบน้องก้องวายุนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่น้องนะครับท่านสุดท้ายท่านนี้บอกว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วต้องดูแล อย่างดีๆนะสำหรับคนที่ใช้เสียงทำงานนะ ทุกคนต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆไว้นะครับก็เป็นการให้กำลังใจให้คำแนะนำนะครับ นอกเหนืออื่นใดก็ขอให้ทางน้องก้องวายุนะครับ พี่น้องนะครับ ให้เสียงหายเร็วๆนะครับสิได้มาเดินสายต่อนะครับ ผมแต่ที่แน่ๆเพิ่นก็ให้พักถึงวันที่ สิบสอง นะครับนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ